ก็จะ
มาทำพลุกันนะครับ
พุครับเอานี่คือตัวแบบทำไว้แล้วดูนะฮะ ครับเราก็จะติดจากด้านบนลงมาข้างล่างนะครับพุมัน
เราจะเอาด้านล่างหรือด้านบนดีครับ
เอ้ย ด้านบนหรือล่างๆนะตอนที่เราทำ
ด้านบนดีครับ
เออใช่เราเอาด้านบนลงมาข้างล่าง
เอ้ยไม่เอาเราเอาด้านล่างลงมาก่อนฮะ
เอ้ยล่างๆขึ้นบนครับ
เออครับ
นี่เอ้ย
จะมาทำให้ดูเลยนะฮะ
ติดติดให้ดูก่อนครับติดให้ดู เฮ้ยไม่ใช่ไปติดไฟให้เขาดูก่อน เออว่ามันเป็นยังไงติดติดล่างดิติดล่างติดล่าง ดูให้ดีนะครับพุนิดออกมา
แบบนี้นะฮะก็คือโพ
นี่ครับเป็นพุแล้วพุมันจะอยู่ถ้าต่อไปเรามาทำกันเลยนะครับ
ถ้า ทำของจริงเลยนะฮะ
โอเคมาเราจะวางอย่างนี้กี่บล็อกก็ได้นะครับแล้วแต่นะเราเอาแค่ยี่สิบบล็อกพอมั้ง ขึ้นไปขึ้นไป เอาสูงเท่าไหร่ก็ได้พอประมาณ พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับลงไปฮะ เราก็จะทำการติดอันนี้นะครับ ติดเว้นติดเว้นนะ
พอแล้วฮะ
จะเอานี่แค่นี้พอครับอ่าโอเคโอเคโอเค ดูนะครับถอยมาถอยมา ดูครับเจอเลนิก้า ไปแล้ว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  โอเคครับน่าขอจะพิจารณานี้ครับนี่แหละครับพุ